สวัสดีครับ สวัสดีคนเลี้ยงผึ้งทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็มีคนถามผมมานะครับว่า ถ้าเราไม่มีไอ้ไขผึ้งตัวเนี้ย นี่นะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ก็วิธีแก้นะครับ ให้เราใช้นี่ครับ น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งก็ทาแทนไขได้เช่นกันนะครับ ย้ำน้ำผึ้งก็ทาแทนไขได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับ แค่เราเอาแบบนี้แล้วก็ไปทาปากรูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราไปทาปากรูเลยนะครับ นี่นะครับ ทาว่าบริเวณปากรูนะครับ นี่นะครับ น้ำผึ้งที่เราเอามาจากรังผึ้งก็ได้เช่นกันนะครับ และก็ทำให้เป็นกลิ่นล่อดีกว่าไขผึ้งนี้อีกนะครับ ดีกว่าไขผึ้งนี่อีกนะครับ ใครไม่มีไขผึ้งใช้น้ำผึ้งก็ได้นะครับ